ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคนทำ Crop Magazine นะฮะ เป็น art di ประจำ Crop นั่นเองนะฮะ เราจะถามเขาเลยว่า ทำไมถึงต้องเป็น Crop Magazine ครับ
ครอป มันคือศิลปะ
อ๋อโอเค แล้ว ใน Crop อะฮะ มันมีอะไรบ้างครับเนื้อหาข้างในฮะ
ในครอป เล่มนี้มันพูดถึง Reborn นะการ เปลี่ยนแปลง จากสื่อเดิมไปเป็นสื่อ เช่นเรื่องของ หนังที่มาจากนิยาย เกม การ์ตูน หนังสั้น แล้วก็ล่าสุดก็ แมรี่ หนังที่มาจาก Twitter
อ๋อ แล้วทีนี้ จะฝากอะไรถึงคุณผู้อ่านบ้างฮะ
ครอปคือศิลปะ